สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบทที่แปดแล้วนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วก็คือเซี่ยวเหยียนเราได้ประลองยุทธในเวทีประลองยุทธนะครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการประลองแล้วนะครับจะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับ บทที่แปด ปิดม่าน การโจมตีกระทันหันของเซี่ยวเหยียนเหนือความคาดหมายทุกคน การจู่โจมของเซี่ยวเหยียนลุล่วงในหนึ่งวูบประกายไฟด้วยเหตุนี้คนส่วนใหญ่บนอัฒจันทร์เพียงแค่เห็นเงาดำวูบผ่านกลางสนามตามด้วยเสียงครางเจ็บสามเสียงพวกไปซานสามคนกระอักเลือดถอยพรวดอัดกระแทกกับผนังศิลาเต็มแรง และเห็นพวกไปซานสามคนที่เกาะผนังศิลา พยายามลุกขึ้นยืนอย่างยากเย็นแต่ไม่สำเร็จทั่วสนามเงียบสงัดวังเวงสายตาระทึกขวัญแต่ละคู่จ้องมองหนุ่มน้อยร่างสูงชะลูดกลางสนามชั่วขณะนี้ความเหน็บหนาวกัดกินหัวใจทุกคน เจ้าหนุ่มที่คล้ายประดับรอยยิ้มสู่เสมอผู้นี้ ต่างหากจึงจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวสูงสุดอย่างแท้จริง อาจารย์ลั่วหลินและเซี่ยวหวี ตกตะลึงตาค้างเช่นกัน นานครู่หนึ่งทั้งสองสบตากันแวบหนึ่งสารรูปของพวกไปซานสามคนก่อนหน้านี้แสดงชัดถึงความแตกพ่ายแต่คิดไม่ถึงเซี่ยวเหยียนกลับยังจู่โจมซ้ำอย่างไม่ปราณี คนส่วนใหญ่รวมทั้งพวกนางสองคนต่างตระหนักชัดนี่คือการทวงแค้นให้กับหนึ่งเท้าที่สวินเอ๋อถูกเตะเมื่อคู่ เหนือแท่นประธานกึ่งกลางสนามรองอาจารย์ใหญ่หูเฉียนและอีกหลายคนสีหน้าตะลึงลานนานคู่ใหญ่หูเฉียนมองดูหูเจียที่สีหน้าซีดและมุมปากมีเลือดริน แม้รวดร้าวอยู่บ้าง หากก็ได้แต่ทอดถอนสะท้อนใจเขาเคยพูดไว้เรื่องของหนุ่มสาวเขาจะไม่สอดมือ ในเมื่อตอนแรกพวกหูเจียสามคนจับมือกันลุมสวินเอ๋อเขายังไม่ปีปากแม้ครึ่งคำ เช่นตอนนี้ หลังเซี่ยวเหยียนโหมทวีพลังฝีมือถล่มพวกหูเจียน ซึ่งซึ่งซึ่งหน้าจนแตกพ่ายไม่ไม่เป็นขบวนต่อหน้ามวลชนเขาก็ยิ่งไม่มีเหตุผลไปดำติการกระทำของเซี่ยวเหยียน นี่เป็นพวกหูเจียสามคนลนหาเรื่องเองแท้ ด้วยสาเหตุนี้นอกจากส่ายหน้าถอนใจเขาหามีทางเลือกอื่นไม่ ฮ่าฮ่าเซี่ยวเหยียนคนนี้โหดใช้ได้ ด้านข้างเท่าหัวจ้องมองหนุ่มน้อยชุดดำกลางสนามมิได้นำพาสีหน้าสะท้อนใจของรองอาจารย์ใหญ่ หูเฉียนผงกศีรษะบนหน้าที่แข็งค้างปรากฏรอยยิ้มเจื่อนเป็นประวัติการ รองอาจารย์ใหญ่นี่ถือว่าเซี่ยวเหยียนผิดกฎหรือไม่ ผู้ตัดสินวัยฉกรรจ์คนหนึ่งยิ้มแห้งๆพลางสอบถามกลุ่มคนบนแท่นประธานอย่างกล้าๆกลัวๆหากในสนามไม่มีหูเจียเขากลับไม่หวั่นเกรงอันใดแต่นางมารน้อยนั้นพานอยู่ในนั้นด้วยหนำซ้ำยังถูกเตะสะบัดสะบอม กล่าวตามสัตย์ในสถานศึกษาเจียนหนานหลายปีมานี้นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนกล้าต่อยตีหัวเจียชนิดไม่ยั้ง นอกจากภูมิหลังของนาง ตัวนางยังเป็นเด็กสาวแสนสวยคนหนึ่ง แม้อุปนิสัยห้าวหาญคึกคะนอง แต่รูปโฉมอันเฉิดฉายก็ทำให้คนในสถานศึกษาชื่นชอบนางไม่ใช่น้อย ถ้าเป็นคนอื่นในสถานศึกษาต่อสู้กับนาง ล้วนต้องอ่อนข้อให้นาง แม้จะเอาชนะได้ก็ตาม ไม่ค่อยเห็นมีใครเหมือนเซี่ยวเหยียนที่ป่าเถื่อนและไร้ความเกรงใจเช่นนี้ การแข่งขันคราวนี้เดิมก็ใช่ยุติธรรมแท้จริง ดังนั้นเซี่ยวเหยียนจึงไม่นับว่าผิดกฎ จะอย่างไรพวกเราก็เห็นพลังฝีมือของเขาอย่างชัดเจน รองอาจารย์ใหญ่โบกมือไปมาถอนใจเฮือกหนึ่งมองไปที่หูเจียกลางสนามนึกในใจ แม่สาวน้อยเอ๋ย ให้ถือเป็นบทเรียนแล้วกัน หลายปีที่ผ่านมาชีวิตเจ้าราบรื่นไร้สะดุดภายใต้การปกป้องของข้า สามารถมีเซี่ยวเหยียนคนหนึ่งมากำลาบเจ้านี่กลับเป็นผลดีต่อเจ้า กลางสนามเซี่ยวเหยียนไม่สลายแยแสสายตาตะลึงลานทั่วสนามเบิร์นหน้ามาสบตากับสาวน้อยชุดเขียวที่ยืนเด่นบนก้อนหินกลางซากปรักหักพัง ใบหน้าเย็นชาคลี่อ่อน ลงอย่างอ่อนโยน ร่างพอวูบไหวกลายเป็นเงาดำโผล่ขึ้นเบื้องหน้าสวินเอ๋อ ยื่นมือเช็ดรอยเลือดตรงมุมปากเอ่ยถามเสียงนุ่ม ไม่เป็นไรกระมัง แค่บาดแผลภายนอกสวินเอ๋อหัวเราะพลางกล่าวสายตาวนเวียนบนร่างเซี่ยวเหยียนเม้มปากยิ้ม เหลือเชื่อจริงๆพี่เซี่ยวเหยียนถึงกับเลื่อนระดับในการต่อสู้ได้ เซี่ยวเหยียนส่ายหน้าจนใจตบศีรษะสวินเอ๋อเบาๆจากนั้นกรอกตาไปแท่นผู้ตัดสินร้องถามเสียงกังวาน ไม่ทราบการแข่งขันรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายนี้ตอนนี้นับว่ายุติแล้วหรือไม่ถ้ายัง ข้าจะได้เล่นเป็นเพื่อนพวกเขาสามคนต่อ นับนับ นับเป็นการแข่งขันยุติแล้วยุติแล้ว ได้ยินเสียงเซี่ยวเหยียนบนแท่นผู้ตัดสินมีผู้คนผู้หนึ่งลุกขึ้นยืนพวด พลางละล่ำละลัก ระดับความเผ็ดร้อนที่เซี่ยวเหยียนสำแดงออกมาห่างไกลจากความคาดหมายของพวกเขาลิบลับหากยังให้ต่อยตีต่อไปพวกไปซานสามคนสามารถมีชีวิตออกจากสนามแข่งขันได้หรือไม่ยังไม่เป็นปัญหา และทั้งสามคนนี้ล้วนมีภูมิหลังไม่ธรรมดา หากเกิดเรื่องขึ้นมาทางสถานศึกษาได้ยุ่งยากเป็นแน่ การแข่งขันคัดเลือกของสำนักในประจำปีนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ผู้แข็งแกร่งห้าอันดับแรกได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วหลังการสัพยุทธ์อันดุเดือดเลือดพล่านพวกเขาก็คือ เซี่ยวเหยียนสวินเอ๋อ อูเห่า หูเจีย และไปซาน ผู้ตัดสินวัยค่อนข้างสูงลุกขึ้นยืนกวาดตามองทั่วสนามประกาศเสียงดัง สิ้นเสียงผู้ตัดสินเสียงตะโกนชัยโยโห่ร้องดังสนามปานภูผาถล่มในคลื่นเสียงที่ราวกับน้ำป่าไหลหลากนี้ทั้งจัตุรัสสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นฝูงชนบนอัศจรรย์ต่างลุกขึ้นยืนเพ่งมองหนุ่มน้อยและสาวน้อยที่ยืนผงาดบนกองหินเกลื่อนกลาด ในดวงตาเปี่ยมแววอิจฉาคนและเลื่อมใสเซี่ยวเหยียนใช้กำลังความสามารถแท้จริงของตนเอง พิสูจน์ยืนหยัดต่อหน้าทุกคนใครคือผู้แก่งกล้าสูงสุดของสถานศึกษาเจียนหนานประจำปีนี้ขณะเดียวกันยังทำให้ทุกคนประจักษ์ชัดเขาเซี่ยวเหยียนมีคุณสมบัติคู่ควรกับเทพธิดาผู้เลอโฉมอย่างสวินเอ๋อ ทั้งหมดนี้ล้วนสร้างขึ้นบนพละกำลังและกำปั้นในสถานศึกษาเจียนหนานที่ยึดถือพลังฝีมือเป็นใหญ่ มีเพียงสิ่งเหล่านี้เท่านั้นคือสัจธรรมที่ทำให้ผู้คนยอมรับนับถือ ในเสียงชัยโยโห่ร้องก้องกระหึ่มซากปรักหักพังไปซานหูเจียและอูเห่าสามคนพิงหลังกับผนังศิลาใบหน้ากระตุกเล็กน้อยแสดงให้เห็นว่าพวกเขากำลังข่มความเจ็บปวดแสนสาหัสหนึ่งท่าโจมตีของเซี่ยวเหยียนไร้สิ้นความปราณีสามคนในยามนี้ไม่หลงเหลือพลังในการต่อสู้แม้แต่น้อยยิ่งกว่านั้นอาการบาดเจ็บจะหายสนิทได้อย่างต่ำต้องมีเจ็ดวัน สามคนเงยหน้าขึ้นมุ่งสายตาไปที่หนุ่มน้อยและสาวน้อยเหนือกองหินซึ่งตัวเอกเป็นตัวเอกของสนามในวันนี้ เจ้าคนสารเลวลงมือหนักหน่วงปานนี้ไม่สมกับเป็นชายชาตรี หูเจียขบฟันริมฝีปากแดงปลั่น ในตาที่เคยแพรวพราวบัดนี้กลับเลือดชื้นอย่างเจ็บช้ำหลายปีมานี้นี่คือครั้งแรกที่ประสบความปราชัยในมือบุรุษคนหนึ่ง มิหนำซ้ำบุรุษผู้นี้ยังอายุไล่เลี่ยกับนาง นี่ทำให้นาง ซึ่งรักศักดิ์ศรียิ่งชีพยากจะยอมรับจริงๆ เซี่ยวเหยียนเจ้าเก่งมากแต่ข้าเชื่อมั่นข้าจะเหนือล้ำเจ้า อูเห่ากุมหน้าอกไอโครกรุนแรงใบหน้าขาวซีดเริ่มแดงระเรื่อดวงตาทอประกายร้อนแรง อุปสรรคที่ได้รับจากการต่อสู้มิเพียงไม่อาจทำให้เขาท้อแท้อับเฉาตรงข้ามเพราะความแกร่งกล้าของเซี่ยวเหยียนได้กระตุกเลือดนักสู้ในกายพลุ่งพล่านนิสัยที่ยิ่งประสบอุปสรรคยิ่งห้าวหาญเช่นนี้แทบจะเป็นเครื่องมือเร่งรัดความรุดหน้าของผู้แกร่งกล้าทุกสันทุกนาม มิน่าแม้แต่อาจารย์ใหญ่ผู้ลึกลับยังกล่าวมอบเวลาแก่อูเห่าสิบปีขอเพียงเขาไม่ถูกไอสังหารครอบงำจิตสำนึกเขาจะกลายเป็นผู้แกร่งกล้าที่แข็งแกร่งที่สุด เรื่องนี้นับว่ายังไม่จบความอัปยศในวันนี้ข้าไพศาลจะให้เจ้าชดใช้เป็นร้อยเท่า เสี่ยวเหยียนเจ้ารอดูไปเถอะช้าเร็วข้าจะให้เจ้าคุกเข่าที่เบื้องเท้าข้า ในดวงตาหลุมต่ำประสาทประกายอาฆาตไพซานกำหมัดแน่นยามนี้เขาขยับแผ่นหลังไม่ได้สักนิดหนึ่งท่าโจมตีของเซี่ยวเหยียนทำให้กระดูกเขาหักหลายท่อน เพราะว่าเทียบกับความเจ็บปวดทางกายหายนะทางใจต่างหากหากที่ทำให้ไปซานจุดจะก้ำกลืนได้ สองปีมานี้ไปซานถูกคำยกยอมากมายผลักดันให้กลายเป็นดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามากที่สุดของสำนักนอกแต่วันนี้เกียรติยศศักดิ์ศรีของดาวรุ่งแทบแตกสลายเป็นเสี่ยงภายใต้การโจมตีอันรุนแรงทารุณของเซี่ยวเหยียน ต่อไปในสถานศึกษาเจียนหนานจะไม่มีผู้ใดเอ่ยถึงเขาด้วยน้ำเสียงเทิดทูนและยำเกรงเช่นกรานก่อนอีก เนื่องจากเพราะเหนือศีรษะของเขาขึ้นไปมีคนผู้หนึ่งยืนผงาดอยู่ชั่วนิรันดร์ คนผู้นั้นต่างหากจึงเป็นการดำรงอยู่ที่ทำให้ผู้คนเคารพยำเกรงและภาพลักษณ์เช่นนี้สำหรับไปซานซึ่งมีนิสัยหยิ่งผยองแม้ตายก็มิอาจยอมรับ แท่นบูชาอัจฉริยะผู้กล้ามีมวลชนศรัทธาและเทิดทูนเมื่อใดที่ขึ้นไปยืนหยัด ขณะร่วงตกลงมาจะมาเกิดความสะเทือนใจอย่างร้ายกาจคนโดยมากเปลี่ยนเป็นท้อแท้ซึมเศร้าเพราะแบกรับความรู้สึกชนิดนี้ไม่ไหวเซี่ยวเหยียนในปีนั้นเคยเผชิญกับสถานการณ์ลักษณะนี้บัดนี้ไปซานก็เป็นเฉกเช่นเดียวกัน เซี่ยวเหยียนในยามนี้ย่อมไม่แยแสความผันแปรทางใจของพวกไปซานสามคนเขาทราบเพียงว่าเวลานี้รับใบผ่านทางสู่สำนักในเรียบร้อยแล้วเช่นนั้นระยะห่างระหว่างตนกับเพลิงหฤทัยดาวตกขยบเข้ามาใกล้มามาไม่น้อยเขาถึงขั้นกระหายใคร่รู้หลังจากตนดูดกลืนไฟวิญญาณชนิดที่สองจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินเช่นไร เย่าเหลาเคยบอกเคล็ดวิชาเผาไหม้กลืนกินไฟวิเศษชนิดแรกเป็นเพียงขั้นแรกเท่านั้นเมื่อไฟวิเศษชนิดที่สองถูกกลืนกินสำเร็จหลังไฟวิเศษชนิดที่สองหลอมประสานเข้าด้วยกันจะทำให้คนผู้นั้นเกิดความเปลี่ยนแปลงราวกับเกิดใหม่เซี่ยวเหยียนอยากประสบกับความรู้สึกชนิดนั้นแทบจะขาดใจ เพราะเขาพอทราบคร่าวๆว่าการลอกคราบครั้งนี้อาจทำให้เขากลายเป็นผู้แกร่งกล้าอย่างแท้จริง ผู้แกร่งกล้าที่มีกำลังความสามารถสสารความแค้นร่วมปกป้องคนใกล้ชิดของตนไม่ใช่เฉกเช่นที่เป็นอยู่ เรื่องใดๆล้วนต้องหยิบยืมพละกำลังของเย่าเหลา เพลิงหฤทัยดาวตกต้องเป็นของข้า กำปั้นค่อยๆค่อยๆบีบแน่นจิตใจเซี่ยวเหยียนฮึกเหิมคึกขนอง ขอเพียงได้ครอบครองเจ้าสิ่งนั้นเขาจะถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติที่จะเบียดเข้าทำเนียบผู้แกร่งกล้าแห่งมหาพิภพอย่างแท้จริง คอยหลังเสียงประกาศปิดการแข่งขันนักเรียนบางส่วนที่แต่งชุดนักปรุงโอสถถลาวูบลงจากอัศจรรย์พวกเขาเข้าสู่สนามแข่งพยุงพวกไปซานสามคนออกจากสนามอย่างเป็นระเบียบ ฮ่าฮ่าฮ่าเสี่ยวเหยียนเยี่ยมมากวิธีการนี้ข้าลู่มู่ ขอนับถือจากใจทว่าเจ้าได้รับชัยชนะก็จริงแต่ขณะเดียวกันก็ร่วมเกินพวกเขาสามคนด้วย วันหน้าหากมีโอกาสลองมาสัมผัสกับแผนกปรุงยาดูในสถานศึกษาเจียนหนานแห่งนี้พวกเราชาวแผนกปรุงยาแม้แต่รองอาจารย์ใหญ่หรือหน่วยพิทักษ์กฎยังไม่กล้าสร้างความลำบากใจ บุรุษหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังสั่งพวกการพวกนักเรียนแผนกปรุงยายกย้ายคนเจ็บจู่ๆหันหน้ามาทางเซี่ยวเหยียนกลับเป็นลู่มู่ที่พ่ายแพ้ให้กับเซี่ยวเหยียนเมื่อวาน ฮ่าฮ่าฮ่าถ้ามีโอกาสข้าต้องไปชมดูแผนกปรุงยาแน่นอน เซี่ยวเหยียนหัวเราะกล่าวท่าทางสุภาพเรียบร้อยปราศจากความดิบเถื่อนเฉกเช่นเมื่อครู่ ลู่มู่ยิ้มยิ้มแล้วหมุนตัวเดินตามกลุ่มนักปรุงโอสถออกนอกสนาม ไปเถอะการแข่งขันจบแล้วตอนนี้ก็รอสำนักในเรียกตัว มองดูซากปรักหักพังโดยรอบเซี่ยวเหยียนยิ้มบอกสวินเอ๋อ ได้ สวินเอ๋อยิ้มรับคำทั้งสองก้าวเนิบๆออกจากสนามที่อึกทึก ภายใต้การสายตาที่จับจ้องมากมาย การแข่งขันสุดมโหฬารปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งปิดม่านในที่สุด กล่าวเอ่ยกล้าวเอื่อยๆบนทางเดินลื่นลมบนสถานศึกษา เซี่ยวเหยียนหยีตาลงเล็กน้อยไม่ได้ใส่ใจสายตาร้อนแรงที่มองมาโดยรอบ ตั้งแต่ได้รับตำแหน่งผู้ชนะเลิศในการแข่งขันรอบคัดเลือกเมื่อสองวันก่อนสายตาทำนองนี้ก็ติดตามข้างกายเซี่ยวเหยียนตลอด ช่วงแรกสร้างความรำคาญแก่เซี่ยวเหยียนอยู่บ้างแต่นานเข้าก็เพียงมองข้ามอย่างชินชาเพราะเขาหมดปัญญาเช่นกัน ลูกตาอยู่บนร่างผู้อื่น ช่วงสองวันนี้เซียวเหยียนไม่เพียงหายสนิทจากอาการบาดเจ็บพลังฝีมือยังตุงอยู่ระดับมหาคุรยุทธ์หกดาวอย่างมั่นคง ปราณยุทธในกายไหลบ่าไม่หยุดดุจน้ำป่าทำให้เซียวเหยียนรู้สึกปลอดโปร่งทั้งกายใจ ตามกฎของสถานศึกษาภายในเจ็ดวันหลังจากการแข่งขันจบลงนักเรียนห้าคนนักเรียนห้าสิบคนที่ผ่านรอบคัดเลือกต้องเตรียมตัวเข้าสู่สำนักในแต่พวกเซี่ยวเหยียนที่ติดห้าอันดับแรกสามารถเลือกเวลาใดเวลาหนึ่งในเจ็ดวันเข้าสู่หอเก็บคัมภีร์ของสถานศึกษา หรือเลือกสิ่งที่ตนเองต้องการจากในนั้นเป็นรางวัล สำหรับหอเก็บคัมภีร์ที่แม้กระทั่งสวินเอ๋อยังเฝ้าคนึงหาเซี่ยวเหยียนสนใจมากเช่นกันแต่ตามกฎแล้วทั้งห้าคนต้องเข้าไปพร้อมกันทว่าตอนนี้ไปซานหูเจียและอูเห่ายังนอนรักษาตัวอยู่ที่ห้องพยาบาล ฟังจากลู่มู่บอกไม่มีสามวันห้าวันสามคนนั้นอย่าหมายลุกขึ้นเดิน ขณะที่บอกเรื่องนี้กับเซี่ยวเหยียนลู่มู่รู้สึกตนเองโชคดีสุดแสนที่เจ้าหมอนี่ไม่ได้ทุบตนจนสะบักสะบอมเหมือนสามคนนั้น ในฐานะคนของแผนกปรุงยาเขาประจักษ์ชัดอย่างยิ่งในความทุกข์ทรมานของพวกไปซานได้รับในสองวันนี้ ไม่รู้ในหอเก็บคัมภีร์นั่นมีสิ่งใดอยู่บ้างขอให้ได้ทักษะยุทธที่เหมาะสมกับตัวเอง แสงแดดอุ่นๆทะลุผ่านรอยแยกระหว่างกิ่งก้านตกต้องเรืองร่างเซี่ยวเหยียนขณะที่เขาพึมพำในใจ พี่เซี่ยวเหยียน ขณะเซี่ยวเหยียนก้าวเท้าแบบไม่เร่งไม่ช้าปรากฏซุ้มเสียงขาดขาดดังขึ้นเบื้องหน้าเซี่ยวเหยียนชะงักเท้าเพ่งสายตามองดูและเห็นสาวหน้าแชล่มสดใสกลุ่มหนึ่ง และเซี่ยวเหมยกำลังถูกห้อมล้อมด้วยกางง สายตาตามสัตว์รูปโฉมเซี่ยวเหยียนเซี่ยวเหมยจัดว่าอยู่ในลำดับต้นของสถานศึกษาแต่ยามนี้นางมีอาการประหม่าเล็กน้อยขณะมองดูเซี่ยวเหยียนหนุ่มน้อยที่เปรี้ยงป้างสุดขีดในสถานศึกษาเจียนหนาน ซึ่งคับคั่งด้วยอัจฉริยะเวลาไม่ถึงสิบวัน เซี่ยวเหมย เขาเป็นญาติผู้พี่ของเขาจริงด้วยเขาเดินมาแล้วเดินมาแล้ว ด้านข้างเซี่ยวเหมย เด็กสาวทั้งกลุ่มแลเห็นเซี่ยวเหยียนก้าวน้ำเลือดมาหาอดแก้มแดงและเลื่อนไม่ได้ดึงไม้ดึงมือเซี่ยวเหมยด้วยความตื่นเต้น เวลานี้เซี่ยวเหยียนที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วสำนักนอกของสถานศึกษาเจียนหนานแทบจะเหนือล้ำกว่าไปซานในอดีตเสียด้วยซ้ำ การสับประยุทธ์แบบหนึ่งต่อสาม ของเซี่ยวเหยียนในวันนั้น บัดนี้กลายเป็นที่เล่าขานในหมู่นักเรียนอย่างออกรส และในห้วงแพร่สะพัดไม่หยุดนี้ สถานะของเซี่ยวเหยียนในใจนักเรียนส่วนใหญ่ก็ยกระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็วบวกกับหน้าตาเซี่ยวเหยียนที่แม้จะไม่ถึงกับหล่อจัดบาดตาแต่ก็สดใสหมดจดบวกกับรอยยิ้มละมุนที่ประดับมุมมุมปากเป็นนิด ทำให้ภายในสองวันนี้เวลาสั้นๆมีสาวน้อยมากมายลอบส่งสายตาชื่นชอบบุรุษที่มีกำลังความสามารถ มักเปี่ยมเสน่ห์มัดใจอิสตรีเสมอ ชื่อเสียงที่โด่งดังขึ้นทำให้ฉายาตัวยุ่งของเซี่ยวเหยียนที่ได้มาเพราะการลาหยุดถึงสองปีกลายเป็นคำสรรพนามเรียกขานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คนหนุ่มสาวมักเป็นเช่นนี้ยามชื่นชอบศรัทธาวัตถุหรือบุคคลใดไม่ว่าเขามีข้อบกพร่องอันใดในอดีต พวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อมองข้ามพยายามทำให้บุคคลนั้นเป็นผู้สมบูรณ์แบบที่สุดในใจ เซี่ยวเหยียนตอนนี้ตัวเขาเองไม่ได้ชี้แจงแถลงไขใดๆการหนีเรียนสองปีนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ส่วนตัวไปโดยปริยาย ก้าวเนิบๆไปทางเซี่ยวเหมย ที่ปั้นหน้ากระอักกระอ่วนเซี่ยวเหยียนยิ้มบางๆพลางผงกศีรษะหยุดลงบนเบื้องหน้านางทักทายสองสามคำจากนั้นเดินผ่านด้านข้างเซี่ยวเหมยไป แม้เซี่ยวเหยียนสนทนาด้วยความอ่อนโยนแต่เซี่ยวเหมยยังรู้สึกถึงความห่างเหิน ได้ยินเสียงชื่นชมของพวกเด็กสาวโดยรอบนางกลับเคืองจมูกขึ้นมาในดวงตายิ้มอมเศร้าความจริงแล้วพวกเขาสามารถใกล้ชิดสนิทสนมกัน นางไม่ต้องการคำทักทายอย่างขอพิธีเช่นนี้ นางยินดีให้เขาบันดาลโทสะใส่นาง นั่นยังทำให้นางรู้สึกดีกว่าอย่างน้อยยังมีคุณค่าให้เขาโกรธเคืองแต่ท่าทีเฉยเมยของเซี่ยวเหยียนในตอนนี้กลับทำให้เซี่ยวเหมยร้าวรานในใจการเกลียดชังคนผู้หนึ่งหาใช่เกี้ยวกราดใส่นางแต่คือไม่เหลียวแลนางโดยสิ้นเชิงท่าทีของเซี่ยวเหยียนที่มีต่อนางในตอนนี้คล้ายว่าจะบรรลุถึงขั้นนั้นแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดขึ้นเพราะความคิดชั่วแล่นของนางเมื่อครั้งยังเยาว์วัย เซี่ยวเหยียนเดินเฉียดไหล่ไปเซี่ยวเหมยสูดจมูกฝืนข่มไม่ให้น้ำตาริน แม้ความละอายใจบีบคั้นจนนางอยากปล่อยโฮออกมาแต่นางยังคงเชิดหน้าที่สวยสดงดงามฝืนยิ้มกับพวกสาวๆที่ปั้นหน้าเคลิบเคลิ้มอยู่ด้านข้างจากนั้นตั้งท่าหมุนตัวผละไป จริงด้วยเดินด้วยกันสักครู่ได้หรือไม่ข้ามีเรื่องจะบอกเจ้า ขณะเซี่ยวหยิเซี่ยวเหมยกำลัง เตรียมผละไปเงียบๆซุ้มเสียงอ่อนโยนดังขึ้นทำให้นางตัวแข็งทื่อกับที่ นางรีบหันขวับกลับเห็นใบหน้ายิ้มบางของเซี่ยวเหยียนนางตะลึงงันไม่นึกคำนึงถึงเสียงเรียกของพวกสาวๆด้านข้างซอยเท้าไปหาเซี่ยวเหยียนท่ามกลางสายตาอิจฉาเหล่านั้น เซี่ยวเหยียนพาเซี่ยวเหมยไปถึงริมบึงที่เงียบสงบแห่งหนึ่งท่ามกลางสายตาแปลกๆตลอดทางหยุดยืนบนเบื้องหน้าบึงน้ำเขาครุ่นคิดชั่วครู่ก่อนบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตระกูลอย่างละเอียด ไม่ว่าอย่างไรเซี่ยวเหมยก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งในตระกูลนางมีสิทธิ์ที่จะรับรู้ว่าคนในตระกูลอพยพโยกย้ายออกไปแล้วและเรื่องนี้เป็นความละอายใจของเซี่ยวเหยียนมาโดยตลอด หากไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างเขากับสำนักม่านเมคาตระกูลเซี่ยวคงไม่เดือดร้อนถึงขั้นนี้แม้ตระกูลเซี่ยวจะมอบความทรงจำที่ไม่ดีนักต่อเขาในวัยเด็กแต่ตระกูลเซี่ยวก็เป็นเลือดเนื้อของท่านพ่อและบรรพบุรุษทุกรุ่น ยามนี้ท่านพ่อหายตัวไปเขาเซี่ยวเหยียนจึงกลายเป็นประมุขตระกูลชั่วคราว คนในตระกูลอพยพไปแล้วเหรอ รับฟังข่าวนี้คิ้วเรียวงามขมวดมุ่นและเห็นสีหน้าเซี่ยวเหยียนนางซื่นปัญญาเฉียบแหลมกระพริบตาคราหนึ่งพลางเรียบเคียง เป็นเพราะสำนักม่านเมคาใช่หรือไม่ใช่เซี่ยวเหยียนยิ้มคืนนิ่งงันเล็กน้อยน้ำเสียงเย็นชา ข้าสังหารผู้อาวุโสคนหนึ่งของพวกมัน จากนั้นก็ลุกลามบานปลายเรื่องนี้รอเมื่อข้ากลับไปเข้าจักรวรรดิเจียนหมาอีกครั้งสาสารบัญชีกับพวกมัน แต่ช่วงที่ข้ายังไม่กลับไปเจ้าพยายามอย่าเข้าจักรวรรดิเจียนมาไม่เช่นนั้นล่องลอยเพียงแพร่ออกไปเจ้ากับคนในตระกูลจะประสบกับการโจมตีระดับทำลายล้าง เซี่ยวเหมยพยักหน้าอย่างว่าง่าย ปลายมองเซี่ยวเหยียนแวบหนึ่งเอ่ยเบาๆ พี่เซี่ยวเหยียนวางใจเถอะเรื่องนี้ทุกคนในตระกูลไม่มีใครตำหนิท่านท่านสามารถกระทำเช่นนั้นได้แม้แต่พวกอาวุโสใหญ่ยังรู้สึกมีหน้ามีตาหลายปีมานี้คนที่กล้าท้าทายสำนักม่านเมคาใช่จะมีสักกี่คน เซี่ยวเหยียนหัวเราะพลางผงกศีรษะ ตระกูลเซี่ยวเป็นเลือดเนื้อของพวกเขา และท่านพ่อข้าจะปกปักรักษามันอย่างสุดกำลัง พี่เซี่ยวเหยียนทำได้แน่นอนปีนั้น เซี่ยวเหมยหยุดพูดกระทันหันดวงตางามซีดลงเล็กน้อย อยากจะหยิบปากตัวเองนักบรรยากาศคลี่คลายลงแท้ๆนางกลับพานเอ่ยถึงเรื่องไม่สบายใจเหล่านั้น เฮ้อ เรื่องในอดีตผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปตอนนี้พวกเราไม่ใช่เด็กๆแล้วคิดไปก็เท่านั้นแหละ สายตาเซี่ยวเหยียนจับนิ่งบนลอดขึ้นบนผิวน้ำก่อนหันมาเห็นท่าทีตกประหม่าของเซี่ยวเหมยไม่ว่าอย่างไรเจ้าก็ยังเป็นญาติผู้น้องของข้าเสมอ ต่อไปถ้ามีเรื่องอะไรก็มาหาข้าแม้ตอนอยู่ในจักรวรรดิเจียนมาข้ายังไม่มีกำลังความสามารถคุ้มครองตระกูลแต่อยู่ในศึกษาศึกษาเจียนหนานแห่งนี้กลับพอจะดูแลไม่ให้คนตระกูลเซี่ยวของข้าถูกใครข่มเหงรังแกได้ คำพูดของเซี่ยวเหยียนทำให้ใบหน้าเซี่ยวเหมยมีรอยยิ้มเพิ่มขึ้นนางถอดหายใจแผ่วเบาและผงกศีรษะ เอาละข้าต้องกลับไปแล้วจำไว้มีเรื่องอะไรมาหาข้าที่เรือนพักของอาจารย์ลั่วหลิน เซี่ยวเหยียนยิ้มพลางตบไหล่เซี่ยวเหมยจากนั้นหมุนกายสืบเท้าไปยังทางเดินเล็กด้านนอก ยืนนิ่งอยู่ที่เดิมเซี่ยวเหมยมองส่งเงาที่ไกลออกไป พลันฉีกยิ้มสดใสนี่คล้ายเป็นโอกาสสลายความหมางเมินของกันแล้วกันแล้วกำมัง ห้าวันหลังจากการแข่งขันจบ เมื่อเซี่ยวเหยียนกลับถึงเรือนพักของอาจารย์ลั่วหลินกลับเห็นอาจารย์ลั่วหลินสวินเอ๋อและเซี่ยวอี้อยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้า และเบื้องหน้าของพวกนางกำลังยืนอยู่ด้วยบุรุษกลางคนในชุดอาจารย์ประจำสถานศึกษาคนหนึ่ง เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเหรอ เดินเข้าห้องรับแขกเซี่ยวเหยียนมองไปทางสวินเอ๋อยิ้มกล่าว พี่เซี่ยวเหยียนท่านนี้คืออาจารย์คูลู่สวินสวินเอ๋อสะอึกมาหา ยื่นมือรับเสื้อคลุมจากเซี่ยวเหยียนพางบอกพวกไปซานสามคนหายดีแล้วตามกฎวันนี้ตอนบ่ายคือเวลาที่พวกเจ้าจะได้เข้าหอคัมภีร์ เซี่ยวเหยียนชะงักนิดหนึ่งก่อนผงกศีรษะยิ้มปริ่ม ถึงเวลาเสียทีสำหรับหอคัมภีร์ที่เร้นลับนี้เขาเฝ้ารออยู่นานแล้วหวังว่ามันจะไม่ทำให้ตนผิดหวัง เอาละครับก็จบไปสำหรับบทที่แปดนะครับ ก็รอติดตามรับชมในบทต่อไปนะครับก็เชิญเข้าสู่หอคัมภีร์นะครับงั้น สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งในการเพื่อเป็นการ เตือนคลิปใหม่ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ